พอแล้วแค่นี้แหละเดี๋ยวเราได้รับอาการบาดเจ็บพอก่อน โคตรเจ๋งทุกคนดูดิ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักกันทุกคนก็ด้วยผมทุกคนคือว่าผมจะพามาดูอะไรนะผมทุกคนดูมันอยู่ข้างหลังบ้าน ของใครก็ไม่รู้ทุกคนดู นี่ เขาเรียกว่าอะไรวะ ผมก็จะเอาไปเล่นทุกคนนี่ทุกคนดูดิ โคตรเจ๋งอะทุกคน เดี๋ยวผมจะเอาไปให้พี่เต้ดูนะ ผมจะให้พี่เต้ดู คนดูดิ พระเจ้า พี่เต้ ของใครเหรอ ของใครเหรอพี่ เนี่ย เล่นได้ไหม
ได้ ไปเลยลงเนิน
พี่น้อยกับพี่เต้กำลังทำงานอยู่นะครับ พอดีผมทำงานเสร็จแล้วผมสบายแล้ว ผมก็สามารถเล่นได้ <laughs> นี่จะเป็นพี่น้อยกับพี่เต้นะครับกำลังทำงานอยู่
เออจะถ่ายไม่รอเดี๋ยว
<laughs> ทุกคนมันเล่นยากมากเลย เจ้าเล่นมือผมแล้วเนี่ย มันหนาวเลย คนดูโคตรเจ๋ง คนดู คนมันเบี้ยวคอเบี้ยวต้องหักคอใหม่นะ ก็คือว่าวันนี้มันมันเริ่มไม่ค่อยหนาววันนี้อากาศดีมากเลย แต่พวก พี่น้อยก็ทำการถอดเสื้อ กันหนาวออกกันหมดแล้ว มันไม่ค่อยหนาวทุกคน แต่บอกว่าถอดเสื้อกันหนาว ว้าวทุกคนได้ของดีครับผม จอดก่อนจอดก่อน มันคอมันเบี้ยวทุกคนต้องขันออกไม่ได้ ทุกคนเดี๋ยวเราจะทำการซ่อมแซมก่อนนะครับผม เดี๋ยวจะทำการขันออกก่อนคอมันเบี้ยวอยู่ทุกคนดูคอ อืมเห็นไหม อืมเขาเรียกว่าอะไรสกูตเตอร์ปะ ก็จะเป็นสกูตเตอร์ปะทุกคน โอ้คอเบี้ยว ทำไม ทุกคน คือว่าผมได้ทำการซ่อมคอเสร็จแล้วนะคอมันไม่เบี้ยวแล้วนะ ทุกคนตอนนี้คอไม่เบี้ยวแล้วขี่ได้แล้ว คน โอเค ตอนนี้เราได้ทำการซ่อมได้เลยนะ ผมจะลองมาขี่ดูนะ โอ้โหพระเจ้า โอ้พระเจ้า เดี๋ยวผมจะลองเทสทุกคนดูนะเพราะว่าผมได้ทำการซ่อมคอมาแล้ว คอมันหลวมเฉยๆทุกคนคอมันเบี้ยวผมก็เลยขันคอให้มันตรงก็สามารถใช้ได้แล้วนะ คือว่ามันเบามากเลยนะทุกคนดูดิ มันเป็นปีเนียมหมดเลยนะเนี่ยโคตรเจ๋งอะมีล้อด้วย ล้อมันก็ยังใช้งานได้ดีอยู่ด้วย ก็ดูดิ เดี๋ยวผมจะลองเทสก่อน เดี๋ยวผมจะลองเทสนะทุกคน นี่เราไปหาจากข้างหลังบ้านเลยนะทุกคนนี่ ตั้งกล้องก่อน ทุกคนก็เจ๋งมันเล่นได้นะเนี่ย เฮ้ยมันใช้งานได้อยู่เลยทุกคนดูดิ ผมขี่ยังไม่ค่อยเก่งไง เดี๋ยวผมจะขี่ลงไปข้างล่าง พอแล้วทุกคน พอแล้วแค่นี้แหละเดี๋ยวเราได้รับอาการบาดเจ็บพอก่อน โคตรเจ๋งทุกคนดูดิ แต่ผมเห็นพวกเขาเล่นท่านะแต่ผมเล่นท่าไม่เป็นหรอกทุกคนมันเล่นยาก เห็นพวกเขาที่กระโดดกันนะ นี่ คือว่าวันนี้มันไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะผมก็เลยถอดเสื้อ ถ้าเมื่อวานที่แล้วโอ้โหทุกคน หนึ่งองศาสององศาครับผมทุกคนคือว่าเมื่อวานหนาวมาก แต่ตอนนี้มันไม่ค่อยหนาวแล้ว ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้อาจจะหนาวอีกก็ได้ทุกคนไม่แน่นะ พี่เต้กับพี่น้อยกำลังทำงานอยู่นะผมนี่อยู่ด้านหลัง อยู่ด้านหน้าผมเขากำลังทำงานอยู่นะ เอ้ย พอ พอแล้วครับผมทุกคนไม่ไหว ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามผมก็ด้วยครับผมทุกคน ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยครับผมทุกคน ชิชิดีชิดี ทุกคนคือว่างานของผมเสร็จแล้วนะผมทุกคนผมก็สามารถเดินได้พักได้อยู่นะครับผมทุกคนเพราะว่าพี่น้อยกับพี่เต้ก็จะอยู่ อยู่ใกล้ๆกันครับผมแต่คนละบริษัทนะจะอยู่ใกล้ๆกันนะครับผมก็จะ ชอบไปเล่นกับแกบ้างอะไรบ้างครับผมทุกคนแต่ตอนนี้แกไม่อยู่ผมกำลัง พักอยู่ครับผมทุกคน เพราะว่างานผมก็เสร็จแล้วครับ แล้วก็เดินได้พักได้ทุกคน อยู่ อยู่คนเดียวก็เล่นได้ พระเจ้าโคตรเจ๋งเลย โคตรเจ๋งเลยทุกคน ขอดูดิ เสียงขี้ดู โอ้พระเจ้าทุกคนดูดิโคตรเจ๋ง โอเคครับผมทุกคนก็ประมาณนี้ครับผมทุกคน ผมลาไปก่อนครับผม